เอาละก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็มีข่าวร้ายจะมาบอกทุกคนนะครับ ซึ่งก็คือวันนี้น่ะปกติแล้วผมก็จะมาทำคลิปแจกรหัสนะครับ เพราะว่าผู้ติดตามของผมนั้นก็ถึง หนึ่งร้อย ซับเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าวันนี้ผมมีข่าวร้ายจะมาบอกนะครับ ซึ่งข่าวร้ายนั้นคือรหัสทั้งหมดที่ผมว่าจะมาแจกในวันนี้ เข้าไม่ได้สักรหัสเลยครับ จริงครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ไปหารหัสที่จะมาแจกแล้ว ซึ่งผมก็หาทุกรหัสเลยที่มีอยู่ สามสิบ กว่ารหัสผมนะ มันเข้าไม่ได้สักอันเลยครับ ซึ่งตอนเข้ามันก็จะเป็นแบบความปลอดภัยสองชั้นที่มันต้องใช้อีเมลในโทรศัพท์เครื่องเก่าของผม ซึ่งถ้าจะพูดให้ถูกแล้วมันก็ต้องให้แบบคนที่อยู่ในรหัสยอมรับก่อน ซึ่งอันที่อยู่รหัสนั้นก็คือโทรศัพท์เครื่องเก่าที่ถูกขโมยไปครับ ผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับสำหรับคนที่รอคอยให้ผมแจกรหัสนั้น คือว่าผมก็ไม่ได้ตั้งใจให้จะเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นแบบนี้ เอาเป็นว่าก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ติดตามด้วยที่ช่วยติดตามให้ผมจนมาถึง หนึ่งร้อย ซับได้ ผมก็ภูมิใจมาก แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้ง ในวันนี้ผมก็จะมาแจ้งแค่นี้แหละครับ ผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ไม่ได้แจกรหัสให้ ทีนี้ผมก็จะไม่มีรหัสที่จะแจกแล้วนะครับ เพราะว่ารหัสทั้งหมดนั้นผมก็ซื้อมาจากเพื่อน ไม่ใช่เพื่อนสิ เอาจริงๆแล้วรหัสทั้งหมดนั้นผมก็ซื้อมาแหละ แต่ว่าตอนนี้เพจที่มีชื่อว่าเจนนี่แจกเกมพาร์ทเขาก็ได้ปิดเพจไปได้สองปีแล้ว ซึ่งผมก็ไม่มีโอกาสที่จะไปซื้อรหัสกับเขามาอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ผมก็มีแค่นี้แหละครับที่จะมาแจ้งให้ทราบ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ งั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะ